สวัสดีครับผม Fender นะครับ ก็พบกับรายการ MyFender แคสเกม อี พี ที่ สี่สิบแปด อีกแล้วนะครับผมก็สำหรับ อี พี นี้นะครับผมก็ขอยกเป็น อี พี พิเศษเลยละกันนะครับ เพราะว่าวันนี้นะวันที่เราถ่ายนะครับก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะครับ ซึ่ง เมื่อ สี่ ปีที่แล้วนะครับ วันนี้เป็นวันคล้ายวันพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า นะครับ เพราะฉะนั้นรายการ MyFender แคสเกม อี พี นี้นะครับ ผมก็เลยอยากจะจัด อ่า เป็น รายการเล็กๆนะครับ เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรตินะครับ ในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะครับ สำหรับแอปที่ผมเปิดอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็หาดาวน์โหลดได้ทั่วไปนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น ให้ตรง ด้านล่างคลิปก็แล้วกันนะครับ ผมขออนุญาตปิดเสียงก่อน <laughs> เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะครับ ก็สำหรับแอปนี้นะครับ ก็เป็นแอปสำหรับ แนะนำนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับของ พระเมรุมาศแล้วก็อาคารประกอบต่างๆนะครับ รวมถึงสถาปัตยกรรมนะครับ ที่ใช้ในงานพระราชพิธีพระบรมศพของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะครับ โอเคครับ เราก็ เริ่มจากพระเมรุพระเมรุมาศก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ ก็สมมุติว่าถ้าเกิดใครอยากจะ ฟังรายละเอียดนะครับ ก็กดที่ลูกศรตรงมุมขวานี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เปิดฟังนะครับ
พระเมรุมาศ พระเมรุมาศพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ประกอบด้วยอาคารทรงบุษบกจำนวนเก้าองค์ ตั้งอยู่บนฐานชาลารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสามชั้น มีบันไดทางขึ้นทั้งสี่ทิศ ทิศตะวันตกหันหน้าเข้าพระที่นั่งทรงธรรม ทิศตะวันออกติดตั้งลิฟต์ และทิศเหนือติดตั้งสะพานเกรินสำหรับเชิญพระบรมโกศจากราชรถปืนใหญ่ขึ้นบนพระเมรุมาศ
โอเค ผมขอปิดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ จริงๆยังมีรายละเอียดอีกเยอะนะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถเปิดฟังได้ นะครับ ก็สำหรับ ในบริเวณ มณฑลราชวัตรพระเมรุมาศนะครับ ก็จะมีทั้งอาคารประกอบนะครับ อย่างบริเวณ อย่างศาลาที่เราเห็นตรงนี้ก็จะเป็นศาลาลูกขุนนะครับ มีทั้งหมดสี่หลังนะครับ โดย จะตั้งอยู่ตรงทิศ ทิศเหนือและทิศใต้นะครับอย่างตอนนี้ผมหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ แล้วก็จะมีทัพเกษตร มีทิม นะครับ พระพายกไม่แน่ใจว่าเห็นกันหรือเปล่านะครับ อยู่ด้านหลังตรงนู้นนะครับ แล้วก็ที่พิเศษก็คือเราสามารถ หมุนไปทางทิศต่างๆได้นะครับ อย่างตรงนี้ผมยืนอยู่บริเวณ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะทราบรายละเอียดของประติมากรรมโดยรอบพระเมรุมาศเนี่ยก็กด ได้แล้วก็ก็กดฟังได้เลยนะครับ
พญานาค
นี่
พญานาคงูใหญ่ มีหงอนสีทอง มีเกล็ดคล้ายปลา พญานาค พญานาคงูใหญ่ มีหงอนสีทอง มีเกล็ดคล้ายปลา พญานาค
นี่ครับถ้าเกิด อยากจะฟังรายละเอียดอะไรนะครับก็กดฟังได้เลยนะครับ
วารีกุญชร ช้างในตระกูลพรหมพงศ์ มีลักษณะดังนี้ เนื้ออ่อน ขนอ่อนละเอียด ขนงคิ้วสูง มีกระขาวทั่วตัว ดังดอกจันนิกา ท้ายต่ำกว่าหน้า ขนหลัง ขนหู ขนปาก ขนตายาว ขนขึ้นขุมละสองเส้น อกใหญ่ งาดุจสีจำปา งวงเรียวรัด สั้นงาม ประกอบด้วย ช้างสิบหมู่ ฉัตร
โอเคนะผมขอจบแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับก็สำหรับ พระเมรุมาศนะครับในแต่ละด้านเนี่ยนะครับก็ จะมีทั้งประติมากรรมก็คือเขาจะแบ่งเป็นประเภทเลยนะครับก็คืออย่างตอนนี้ผมยืนอยู่ทางด้านทิศเหนือนะครับก็จะมี รูปช้างนะครับก็จะเป็น สัตว์ใน เทพนิยายนะครับที่เป็นช้างทั้งหมดนะครับ อย่างตอนนี้ผมอยู่ทางด้านทิศตะวันด้านทิศเหนือนะครับซึ่งในพระราชพิธีจริงๆแล้วเนี่ยทางด้านทิศเหนือจะมีสะพานเกรินนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆยังสังเกตเห็น กึ่งกลางเลยนะครับมันจะมีเป็น เส้นยาวๆอันนั้นแหละครับก็คือตำแหน่งของสะพานเกรินบันไดนาคนะครับซึ่ง เมื่ออัญเชิญพระบรมศพ ขึ้นสู่พระเมรุมาศแล้วนะครับ ก็จะทำการรื้อสะพานเกรินออกนะครับนี่ไม่ใช่งานแรกนะครับแต่งานที่ผ่านมาก็จะรื้อสะพานเกรินออกทุกครั้งนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ารื้อเพราะอะไรนะครับยังไงก็ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าทำไมถึงต้องรื้อสะพานเกรินออกนะครับ ซึ่ง บริเวณ ลานอุตราวัดนะผมก็จะมีทั้ง สวนดอกไม้นะครับแล้วก็มีต้นไม้หลากหลายชนิดนะครับ บริเวณด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็น โรงมหรสพนะครับ แล้วก็จะมีศาลาลูกขุนนะครับทั้งสองหลังนะครับ โอเคครับแล้วก็หันมาทางด้านนี้ตรงนี้ก็จะเป็นพระที่นั่งทรงธรรมนะครับซึ่งถ้าเกิดอยากฟังรายละเอียดนะครับก็เหมือนเดิมครับผมกดลูกศรทางด้านขวานะครับ แล้วก็จะเห็นพระที่นั่งทรงธรรมอยู่ทางด้านขวาก็กดฟังได้เลยนะครับ
พระที่นั่งทรงธรรม พระที่นั่งทรงธรรม เป็นพระที่นั่งสำหรับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ ประทับทรงธรรมในพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล ออกพระเมรุพระบรมศพ และเป็นที่สำหรับคณะองคมนตรี คณะรัฐมนตรี ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ทั้งฝ่ายทหาร พลเรือน สมาชิกรัฐสภา ตลอดจนคณะทูตานุทูต เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
เนี่ยนะครับก็คือรายละเอียดของพระที่นั่งทรงธรรมนะครับ ซึ่ง ในช่วงหลังจากที่เสร็จงานพระราชพิธีแล้วนะครับ ก็เขาก็เปิดโอกาสให้เราได้ไปชม ความงดงามนะครับของพระเมรุมาศแล้วก็อาคารประกอบต่างๆนะครับ ซึ่งพระที่นั่งทรงธรรมก็จะใช้เป็น ศาลาเป็นที่สำหรับจัดนิทรรศการ พระราชประวัติแล้วก็ พระมหากรุณาธิคุณต่างๆของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ เนี่ย ตอนนี้ผมอยู่ทางด้านทิศตะวันตกนะครับ ซึ่งเป็นที่ตั้งของพระที่นั่งทรงธรรมนะครับ แล้วก็ทางด้านทิศตะวันตกก็จะเป็นประติมากรรม ม้านะครับ สัตว์ในเทพที่สัตว์ในเทพนิยายต่างๆนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับม้าทั้งหมดนะครับ แล้วก็ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ ในบริเวณสระอโนดาตนะครับ ก็จะมีการเปิด ละออง น้ำนะครับแต่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ารอบละประมาณกี่นาทีนะครับ ก็เป็นการเพิ่มบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะพาชมโดยรอบก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆขึ้นไป ทีละชั้นขององค์พระเมรุมาศนะครับ ซึ่ง ก็สามารถ ขึ้นไปด้านบนได้นะครับ เนี่ยถ้าเกิดอยากอยากทราบเรื่องรายละเอียดของ งาน สถาปัตยกรรมนะครับ ก็กดตรงนี้ได้เลย
ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ท้าววิรูปักษ์ ประจำทางทิศตะวันตก ปกครองนาค มีธนูเป็นอาวุธ ท้าวจตุ
เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายในทีละจุดนะครับ เนี่ยถือว่าเป็นงานพระราชพิธีที่ จัดอย่างยิ่งใหญ่นะครับ แล้วก็สมพระเกียรติมากนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ทางด้านทิศใต้นะครับ ทางด้านทิศใต้ ก็ จะมี อ่าเป็นลิฟต์นะครับสำหรับข้าราชการนะครับที่ไม่สะดวกนะครับ ก็ขึ้นลิฟต์ ได้นะครับ ซึ่งจะมี สองด้านนะครับ ก็คือทางด้านทิศใต้แล้วก็ทิศตะวันออกที่ผมเปิดไปตอนแรกนะครับ ทางด้านทิศตะวันด้านทิศใต้นะครับ จะเป็นประติมากรรมโคนะครับ ส่วนทางด้านทิศตะวันออกก็จะเป็นสิงห์นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ นี่ครับจะเป็น ประติมากรรมสิงห์นะครับ เนี่ยเราก็กดฟังได้เลยนะครับ
ราชสีห์อาศัยอยู่ปากแม่น้ำสีหมุก อันเป็นถิ่นที่ราชสีห์อาศัยอยู่จำนวนมาก อยู่ประจำทิศตะวันออกของพระเมรุมาศ
เนี่ยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็พาชมใน รายละเอียดคร่าวๆนะครับ บริเวณลานอุตราวัดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปบนพระเมรุมาศกันแล้วนะครับ ก็กดลูกศรตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนพระเมรุมาศกันแล้วนะครับ แล้วก็ยังสามารถเดินวนรอบพระเมรุมาศได้นะครับ โอเค ตรงนี้ผมน่าจะ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นท้าววิรุฬหกนะครับ อ่าถูกด้วยนะครับ
ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ท้าววิรุฬหก เทพผู้ดูแลปกครองเหล่าคนธรรพ์และปกปักรักษาทิศตะวันออก มือซ้ายถือพิณ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ท้าววิ
โอเคนะครับ แล้วก็ที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเทวดาที่เราเห็นโดยรอบพระเมรุมาศเนี่ยนะครับ ก็จะมีลักษณะที่เหมือนจริงมากๆนะครับ อันนี้ก็คือความพิเศษของงานพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ที่ งานอื่นๆนะครับ ยังไม่มีนะครับ เนี่ยบันไดทางขึ้นของพระเมรุมาศก็จะเป็นรูปนาคนะครับ ตอนนี้ยังเป็นพญานาค สามเศียรนะครับ ทางทางขึ้นชั้นชาลาที่สองนะครับ ชั้นชาลาที่สามก็จะเป็นพญานาคห้าเศียรนะครับ แล้วก็ ทางขึ้นชานชาลาที่สี่จะเป็น ชั้นชั้นชาลาที่สี่นะครับ จะเป็นพญานาคเจ็ดเศียรนะครับ ซึ่งพญานาคบนทางขึ้นชั้นชาลาที่สี่ก็จะมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นพญานาคที่ หน้านะครับ จะคล้ายๆมนุษย์นะครับ อันนี้ก็เป็นความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้ผมอยู่ บริเวณทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ก็จะเป็นรูป น่าจะท้าววิรูปักษ์นะครับ ผมเปิดฟังก่อน
ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
อ่ะ
ท้าววิรูปักษ์ ประจำทางทิศตะวันตก ปกครองนาค มีธนูเป็นอาวุธ
ก็น่าจะที่ผมเปิดฟังตอนแรกนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปด้านหน้ากันต่อนะครับ นะครับ แล้วก็จะมี ประติมากรรมรูปของพระพิเนตกับพระพินายนะครับ นี่ครับ
พระพิเนก พระพิเนก หรือพระพิฆเนศวร เป็นบุตรแห่งองค์พระอิศวรและพระอุมาเทวี
ผมขอเปิดฟังแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราจะเยอะเกินไปนะครับ แต่ยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะมาชมรายละเอียดของพระเมรุมาศนะครับ เผื่อใครที่ ในช่วงเวลานั้นไม่มีความ มีความ ไม่สะดวกนะครับ ที่จะมาชมพระเมรุมาศนะครับ ก็สามารถเข้าแอปนี้แล้วก็ฟังรายละเอียดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ทางด้านล่างแล้วกันนะครับ ยังไงก็ไปโหลดกันได้นะครับ ถือว่า เป็น ความสะดวกอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ไม่สะดวกที่เดินทางไปในช่วงนั้นนะครับ ก็สามารถเข้าแอปนี้แล้วก็ ฟังคร่าวๆได้นะครับ
พระพินาย คือพระโกญจนาเนศวร พระพินายะ หรือพระพินาย มีอีกนามว่า พระโกญจนาเนศวร เป็นโอรสของพระอิศวร มีศักดิ์เป็นน้องของพระพิฆเนศวร
โอเคผมขอเปิดฟังแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับก็จะเป็นประติมากรรมท้าวเวสสุวรรณนะครับ
ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ท้าวเวสสุวรรณ ประจำทางทิศเหนือ ปกครองยักษ์กาย
เนี่ยครับประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีประติมากรรมพญาครุฑด้วยนะครับ
ครุฑรอบพระเมรุมาศ ครุฑ สัตว์พาหนะแห่งพระนารายณ์ ประติมากรรมรูปครุฑในการจัดสร้างพระเมรุมาศนี้ ประดับไว้บริเวณข้างบันไดนาคในชั้นชาลาที่สอง ในทิศเหนือใต้และทิศตะวันออก ครุฑลักษณะท่ายืน สยายปีกเล็กน้อย มีใบหน้า มือ
อ๋อ ก็คงทิศตะวันทิศตะวันตกก็น่าจะเป็นทิศเดียวนะที่ไม่มีประติมากรรมพญาครุฑนะเพราะว่าแทนด้วยพระพิเนศและพระพินายนะครับ แต่ทิศที่เหลือนะครับจะเป็นประติมากรรมพญาครุฑหมดนะครับ ซึ่งพญาครุฑนะครับก็จะมีอยู่สองแบบนะครับเท่าที่ผมจำได้ก็คือจะเป็น แบบที่ถือดอกบัวที่ผมเปิดเมื่อกี้นะครับแล้วก็เป็นแบบที่พนมมือด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ทางด้านทิศตะวัน ออก เฉียงเหนือนะครับก็จะเป็นประติมากรรมท้าวทัตตรสนะครับ
ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ท้าวทัตตรส เทพผู้ดูแลปกครองเหล่าคนธรรพ์ และปกปักรักษาทิศตะวันออก มือซ้ายถือพิณ
โอเคนะครับประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ชมบริเวณชั้นชาลาที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนชั้นชาลาที่สองนะครับซึ่งจะเป็น ที่ตั้งของ นี่ครับหอเปลื้องนะครับซึ่งหอเปลื้องเนี่ยก็จะมีประโยชน์ในเรื่องของการ เก็บอุปกรณ์นะครับที่ใช้ในงานพระราชพิธีในครั้งนี้นะครับ เนี่ยครับแล้วก็จะมี เทพพนมนะครับโดยรอบพระเมรุมาตรเลยนะครับ นะครับแล้วก็จะเป็นที่ตั้งของประติมากรรมพญาครุฑนะครับ นี่ครับ ประติมากรรมพญาครุฑที่ผมกล่าวถึงที่พนมมือนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะขึ้นไปบนชั้นชาลาที่สามต่อเลยนะครับ ซึ่งชั้นชาลาที่สามก็จะเป็นที่ตั้งของสร้างนะครับ ซึ่งสร้างเนี่ยจะมีสี่มุมโดยรอบพระเมรุมาศเลย เหมือนกับหอเปลื้องเลยนะครับ ใช้สำหรับเป็นที่นั่งของพระสงฆ์นะครับ สวดอภิธรรมในขณะกำลังประกอบพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพนะครับ นี่ครับ ราวบันไดทางขึ้นสร้างก็จะเป็นพญานาคเหมือนกันนะครับ ถ้าผมอธิบายตรงไหนผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ารายละเอียดบางอย่างผมก็จำมาประมาณนี้นะครับ นี่ครับที่ผมบอกว่าพญานาคเจ็ดเศียรจะหน้าคล้ายๆมนุษย์นะครับเนี่ยแบบนี้เลยนะครับ ซึ่ง ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือฉากบังเพลิงนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปของพระนารายณ์นะครับ อวตารนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะมีประมาณแปดปางนะครับ แล้วก็แต่ละด้านก็จะเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในหมวดต่างๆนะครับ ทั้งดินน้ำลมและไฟนะครับ ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ เนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็นหมวดน้ำนะครับ อันนี้ทางด้านทิศเหนือนะครับก็คือแอปนี้จะเฉพาะเจาะจงในพระเมรุมาศนะครับ ส่วนอาคารประกอบก็อาจจะไม่ได้มีให้เข้าชมนะครับ
เทวดายืนรอบพระเมรุมาศ
เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าในแอปนี้มันสามารถเข้าอาคารโดยรอบพระเมรุมาศได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันมีรายละเอียดอยู่นะครับ ยังไงก็เปิดฟังได้นะครับในแอปนี้แหละนะครับ ก็ตามที่ผมสาธิตไปเมื่อต้นคลิปนี้เองนะครับ แล้วก็ในพระเมรุมาศเนี่ยนะครับ ก็จะมีประติมากรรมรูปของสุนัขทรงเลี้ยงนะครับ ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ก็คือคุณทองแดงแล้วก็คุณโจโฉนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลงไปด้านล่างแล้วนะครับ ผมก็พามาชมคร่าวๆนะครับ เพื่อให้อ่าถ้าเกิดใครที่สนใจก็สามารถไปโหลดมาชมกันได้นะครับสมมติว่าถ้าเกิดอยากรู้เรื่องของประติมากรรมก็กดแถบสามแถบทางด้านมุมซ้ายด้านล่างนะครับ แล้วก็จะเห็นเป็นรูปสิงห์นะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับเนี่ยแล้วก็จะมีประติมากรรมนะครับ ที่ผมไม่ได้อธิบายไปก็จะมีมหาเทพทั้งสี่นะครับ ก็จะมีพระนารายณ์ พระอินทร์นะครับ พระศิวะ พระพรหมนะครับ เนี่ยถ้าเกิดใครอยากจะ ดูรายละเอียดนะครับเพิ่มเติมก็สามารถมาดูตรงนี้ได้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับประติมากรรมทั้งหมด นะครับแล้วก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของ พระโกศจันทร์นะครับ ตู้แล้วก็เครื่องสังเกตต่างๆนะครับแต่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะมีบรรยายให้หรือเปล่าหรือว่าเราต้องอ่านเอง สงสัยอันนี้คงจะต้องอ่านเองนะครับ นะครับยังไงก็เปิดเข้ามาดูได้นะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมออกมาแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีมุมกลางคืนด้วยนะครับแต่ผม เดี๋ยวผมลอง อ๋อ โอเคนะครับแสดงว่าในอาคารต่างๆเราสามารถเข้ามาดูได้นะครับก็กดลูกศรเหมือนกันนี่แหละนะครับ โอเคผมก็รีวิวคร่าวๆนะครับยังไงถ้าเกิดใครอยากจะมาชมก็ โหลดแอปนะครับซึ่งผมจะให้ชื่อไว้ทางด้านล่างคลิปนี้นะครับยังไงก็ ไปโหลดมาชมกันได้นะครับเพื่อเป็นการรำลึกถึง ในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยนะครับ นี่แล้วยังมีการปรับโหมดกลางวันกลางคืนได้ด้วยนะครับนี่ เนี่ยวันนี้เป็นโหมดกลางวันนะครับ แล้วถ้าเกิดเห็นหมุนอย่างเงี้ยถ้าเกิดไม่อยากให้มันหมุนเนี่ยก็ อ่า เนี่ยกดตรงนี้นะครับ เนี่ย ก็จะไม่หมุนให้ละนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดอยากปรับเป็นกลางคืนก็กด ด้านบนนะครับ โอเค ก็จะเห็นความสวยงามในเวลากลางคืนนะครับ โอเคนะผมขอจบการ พาชมพระเมรุมาศคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับผมถ้าเกิดใครอยากจะ โหลดมาดูนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อไว้ทางด้านล่างคลิปนี้แล้วกันนะครับก็ไปโหลดมาชมกันได้นะครับ สำหรับ รายการนี้นะครับผมก็ขอ จัดทำขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ ก็พระองค์ท่านก็จะสถิตอยู่ใน ดวงใจของชาวไทยทุกคนตลอดไปนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ โอเคนะครับก็ รายการผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ